มาดูเรื่องของเจ้าของอู่เรือกันบ้างค่ะ เจ้าของอู่เรือเนี่ยเป็นคนแรกๆเลยที่ได้คุยกับ 5 คนนั้น วันที่เขาเอาเรือเข้ามาเก็บ เกิดเหตุการณ์ปุ๊บเขาก็ต้องเอาเรือ
เดี๋ยวนะฮะ
วันนี้มาส่งผอ.วิไลบุญยวัฒน์นะคะ
นั่นแหละ
มารับตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลวัดนิโครธาราม
มีพับครึ่งให้พอผูกครึ่งเลย
สุวรรณนะคะเจ้าของอู่เรือ MDC Boat Club ก็บอกว่าผมคุยกับปอเขาเพราะว่าปอเขาเอาเรือมาจอด
อันนี้หมายถึงว่าพอต้องแต่งตามสีนี้นะลุง7 สีนะ7 วัน
ส่วนอื่นๆแต่ละคนอาการเป็นยังไงบ้างคุณธนกฤษบอกโอ้โห
ที่เป็นพระสุมโนโกเศรษฐีศักดิ์สิทธิ์มากๆ ชาวบ้านก็ถูกหวยกันเยอะ ครูก็ถูกหวยกัน เดี๋ยวก็ปลุกหาให้ไม่เป็นไรหรอก
พูดคุยกันว่าเกิดอะไรขึ้นเรื่องของเครื่องยนต์เรื่องของการขับเรืออะไรอย่างนี้ก็คือพูดคุยกันมาตลอดก็ยังบอกเลย
เอาลูกกลับเลยครับลูกกลับเลย พวกนี้มันที่สีกันนอน พวงมาลัยก่อนพวงมาลัยพวงมาลัย นี่ประตูก่อนที่พวงมาลัยก่อนพวงมาลัยก่อน
ก็ไม่รู้
เอาพวงมาลัยมาเลยครับพวงมาลัย
โอ้ใช้พวงมาลัยของเราด้วยนะ
เอาพวงมาฝั่งนี้มาพวงมาฝั่งนี้มาเลยครับ
นี่เอาของรวมกับของน้องเลย
เป็นที่มือ ที่มือเลยครับ
อันนั้นไว้ในห้องฟ้าในห้องมีไหม
แล้วเอาไว้อันนะพวงมาลัยไว้อัน
โอ้
เอาไว้ที่ห้องอัน
โอ้ โอ้ไม่ได้ยินเลย
เป็นอันหนึ่งที่ห้องพระเลย เอาอีกที่เอานี้มานี้มา ของไปนี่ครับ นี่มา แต่ก่อนนั้นด้วยลูกอันนู้นด้วย อันนี้เอาไว้ที่ห้อง นี่ ขอย้อนก่อน มีเอาแต่ที่บอกก่อนที่ดึงแต่ที่บอกก่อนนี่ นี่ ดึงแต่ที่บอกก่อน เดี๋ยวอะไรที่บอกก่อนได้ไหม นี่หนึ่งไป ดึงบอกก่อนบอกก่อน มารับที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 รับไปถึงที รับไปรับม้วนไปม้วนไป
ลองเว้น
เว้น
ไม่ลองเว้นข้างใน
ลองลงมือเลยลองลงมือเลยครับลองลงมือเลย อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ
หมดก็ได้ข้างในมีอีก ข้างในมีอีกตรงนี้หมดเลยข้างในมีอีก
ก็เลยมี
ตรงนี้
ด้วยด้วยด้วย ด้วย
ตรงนี้
มินอันนี้ด้วย หยิบแป้งเลยหยิบแป้ง รับหมดเลยหมดเลยหมดเลย
ตอนนี้กำลัง
หมดเลยมองหมดเลย จะได้เหลืองอาราม
อาราม
เหลืองเหมือนบองบาทเลย โอเคแล้วก็จุดธูปเทียนครับ
อีกนิดนึงให้ลุกให้เต้ามันปลายมัน หัวไปเลย โ
อเคครับพอจุดธูปเทียนเลย นี่สี่จำนวน
ร้านนี้ศักดิ์สิทธิ์มาก ถูกเบอร์ถูกหวยบนบานศาลกล่าวกร3กร4 กร5 กร 6
ถ้าเราแบบว่าเคารพกันเนาะ
ครับ
แล้วก็ไปที่ห้องด้วย โอเคตอนนี้
เดินกลับห้องเรียนตัวเองนะคะ โอเคค่ะ
กรรมการด้วยนะจ๊ะ แล้วแกไปไม่ถูก
กลับห้องเรียนได้เลยลูกค่ะคุณครูรออยู่ที่ห้องเรียนแล้วค่ะ
ก็ถอดรองเท้า นี่กำลังไปที่
พวงมาลัยลูก
เป็นที่ม้าไม้นะคะ เป็นที่ม้าไม้
แขวนที่ม้าไม้ค่ะ ม้าไม้อยู่ตรงไหนคะ เจ๊ชี้เลย แขวนที่ม้าไม้สองพวง
ประมาณนี้เป็นมีองค์เดียวในพัทลุง ที่เอาไป
สองข้างหรือว่า
สองพวงเลย
ไอ้ที่ จังหวัดที่
จังหวัดที่วู
อืม
ประเทศลาลู
โอเค อ่ะขอเชิญนะ
ก็จะมอบเลย
ที่ไหนจะไหนนั่ง
เดี๋ยวนะคะ มอบ
ใจจริงนี่บุญนำก็โอเคแล้ว เชิญเชิญเลย
เชิญครับเชิญครับ
ผอ.บุญนำเกษรินนะคะผอ.โรงเรียนเทศบาลวัดนิ วัดราชสถิตมอบพระให้กับผอ.วิไล
เดี๋ยวแป๊บเดียว โอเคภาพครับอีกภาพครับ ท่านบอกว่าครับอีกที่บอกว่า
เชิญครับเชิญครับ
โอเคครับ ประมาณโต๊ะนะ เดี๋ยวเปานั่งก่อนเดี๋ยวก่อน
หันหน้ามาหันหน้ามาโอเค
นั่ง
เนี่ย
นั่งเลยค่ะ
นั่งเลยนะ
นั่งเลยค่ะ ยืนก่อน
ให้เป็นนางเอก ไปกับข้าว
ไปชื่อไป ไม่ไปชื่อที่ตก
เดี๋ยวนู้นก่อน มอบเดี๋ยวก่อนมอบก่อน เดี๋ยวอยู่เย็นเป็นสุขนะปอนะ อย่าเจ็บอย่าไข้นะครับ
มาได้ทำกัน
ไม่เจ็บไม่ไข้เลยโอเคไปหมดเดี๋ยวแกอยู่ฝั่งนู้น
นี่ต้องค่ะแล้วก็ต้องเซ็นไหม
ทำท่าเซ็นก็ได้ค่ะทำงานนั่ง
เลขถือเลือกอีก
เลขปากกาที่เริ่มจาก
สีแดงใช่วันนี้สีมงคลสีแดงด้วยนะ เซ็นทำท่าไว้
ปากกาพี่ก็มีนะท่านผอ
มาลีก็มีมาลี
ก้มค่ะก้มก้มค่ะ
สู้กล้องไงพี่นะ
ดูอ่ะ ไม่ยอมอ่ะ
ฉันชอบค่ะต้องพี่นาคือต้องได้อะไรสด
คือว่ามันจะได้ไปทั่วประเทศกันนะพูดจาดี
ขอโทษ ไม่รู้ว่าเขาไลฟ์สด
เขาไลฟ์สดค่ะเขามีไลฟ์สดแอนรู้
เสียชื่อพ่อ ไอ้กูลง ไม่ต้องเลย
อ่ะ ไปที่ไปถ่ายพี่กุ้งไม่ก็ถ่ายหลายคน
มีเวลาอยู่5 นาที มีเวลาอยู่5 นาที
ๆครอบครัวนะคะ
ได้
เข้าไปเลยนะคะ
พี่ความจริงพี่เป็นแขกนะ
ไม่เป็นแขกค่ะเป็น
โอเค
ค่ะ
นี่สบายเลยเพราะว่าอะไรนะเกียร์เป็นสุกแล้วก็ล่างมันเป็นน้ำไง
ข้างล่างเป็นน้
สุกแน่นอน
ได้
ไปฝั่งนู้นเลยบอกไปฝั่งนู้น
โรงเรียนนะคะแล้วก็นี่โครงสร้างของ โรงเรียนนะคะ
พี่วาติดภารกิจกำลังมาพี่เจี๊ยบผอวาขอเรียนส่งติดภารกิจนิดนึงติดกำลังมา
ผอวามายินดีด้วยผอวา
ไม่ได้เป็นผอนะ เดี๋ยวถ้าผอมาดีตามให้ เราจะทำของด้วย
เพื่อนสนิทก็ตามมาส่งกันเยอะมากเลยนะคะ วันนี้อาจารย์โอสวยมากเลย สวยที่สุดเลยค่ะ
เป็นเพื่อนที่มา
อันนี้นะคะพระประจำโรงเรียนนะคะศักดิ์สิทธิ์มากพระพุทธสุมโนโกสินทร์ ใช่ไหมกุ้ง
ใช่ใช่ใช่ถูกต้อง ครับ
อาจารย์นี่ชื่ออะไรนะคะ
จะโด
ไม่อาจารย์ผู้ชายใส่เสื้อสี
รองเรวัต
นั่นแหละ รองสุวัฒน์ไหมอ่ะ
เรวัต
เรวัตเหรอคะ
สุวัฒน์อีก
อ๋อ ไง ไม่เป็นไรให้เขานอนหน่อยเออ เขาก็อยากมาต้อนรับ
มาใกล้ก่อน
เมื่อกี้นี้
เอามาเลยนะ นี่
อาปากร
ขออนุญาตนะครับ
ได้ครับอาจารย์มาบอลครับ
ขอขอบคุณนะครับท่านผู้การ
เพราะว่าของแอนิมอลของเพื่อนใช่ไหม
น้าแดงสวัสดีค่ะ
ผมนะครับเด็กโรงเรียนได้รับตำแหน่งคุณครูชำนาญการพิเศษนะครับ ที่ ก็ ขอกล่าวสวัสดีนะครับและก็ยินดีต้อนรับนะครับแขกท่านผู้มีเกียรติ นะครับที่มานะครับในวันนี้นะครับอีกหลายท่านซึ่งผมเองก็ บางทีก็ไม่ ได้
โอเค นี่อาจารย์โอ
ถ้าขาดเหลือนะครับขาดตกบกพร่องประการใดก็ให้โอกาสนะครับในส่วนที่เป็นห้องน้ำนะครับห้องน้ำก็มีห้องอำนวยการ สามชั้นนะครับ
เจ้าสัวก็มาเจ้าสัวสวัสดีหน่อยก็ลูก สวัสดีครับสวัสดีครับ
อาคารทวิวัฒน์นะครับ แล้วก็ อีกหลายที่นะครับก็คิดว่าเพียงพอนะครับในส่วนของที่จอดรถนะครับในส่วนของที่จอดรถก็ด้านหน้าแล้วก็ด้านในนะครับขอบคุณแขกท่านผู้มีเกียรติมากๆนะครับที่ได้มาต้อนรับนะครับ ท่านผอ.นะครับดรวิไลนะครับวิไลวัฒน์นะครับนายอำเภอ อย่างยิ่งครับ ซึ่งก็ได้กล่าวว่ามาจากหลายที่นะครับด้วยกันนะครับก็ยังมีผอนะครับจากเทศบาลเขายสนซึ่งผมเองก็เคย อยู่ตรงนั้นนะครับก็ยินดีต้อนรับนะครับท่านผอจตุรงค์นะครับศรีอนันต์ที่เป็นผอของที่โรงเรียนเทศบาลวัดนิโครธารามนะครับ และก็ท่านรองนะครับจากหลายๆโรงด้วยกันนะครับแล้วก็แขกผู้มีเกียรติ จากพื้นที่นะครับนอกๆนะครับก็ขอนะครับยินดีต้อนรับอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็วันนี้นะครับ
ตื่นเต้นไหมคะ
ที่พอดูแลได้ก็คือเรื่องของน้ำชากาแฟนะครับน้ำชากาแฟก็มีคุณครูคอยเสิร์ฟอยู่แล้วนะครับ เมื่อคืนก็มีนะครับทีมงานตั้งแต่เมื่อวานตอนเช้าตอนเที่ยงตอนเย็นก็ได้จัดสถานที่กันแต่ผมเองก็ขออนุญาตเมื่อวานก็ไปจัดรายการ รู้จริงเรียนเพลินนะครับของโรงเรียนเทศบาล3ตั้งแต่ท่านผอ.จตองได้มอบหมายนะครับมาจนถึงตอนนี้ก็ยังจัดอยู่กับคุณครูปาราวงแก้วซึ่งเป็นวิทยากรนะครับคู่กับผมนะ
สวัสดีค่ะ
ก็นะครับมีท่านผอ
อ๋อเพื่อน
นะครับ แล้วก็อีกหลายท่านก็เดี๋ยวอีกสักครู่ก็จะมีนะครับการลงทะเบียน ของขวัญ มีหลายอย่างแล้วก็จะมาวางไว้ข้างล่างตรงนี้
เสียใจอ่ะท่านรอง
ใครร่วมกันใดก็ขอให้ยังให้ต่างๆนะครับขอบคุณมากๆนะครับท่านผอแนะนำ
พูดดีๆนะคะพูดดีๆ
ผอ.วิไลจะมาอยู่นี่แล้ว
อิสรินนะครับจากโรงเรียนเทศบาลวัดอาสถิตนะครับ
มีความเสียใจมากเลยนะคะ
เออค่ะ
ไม่ได้ร่วม
สายตาส่องว่าเสียใจด้วย
ที่มาจาก
คนเก่ง
กัน
ภาคใน
แล้วอ่ะ
อย่าใช้คำพูดกับสายตาตรงกันข้ามนะคะ
นะครับ ไม่ได้อ่านชื่อนะครับ
คือมันฟ้อง
ไม่
เมื่อกี้
กันนะใช้สายตา
ฟ้องค่ะไม่
ท่านผอ
นิดนึง
อยากให้ผอ.
วิไลบุญพัฒน์ก็ได้
วิไลอยู่นะคะวัดเต่า
เลิก
อ๋อไม่เป็นไรค่ะเข้าเมืองมั่งเข้าเมืองมั่งแต่ยังคิดถึงวัดเต่าเหมือนเดิม
แล้วก็ทีมงานนักเรียนต้อนรับ ก็ขอบคุณไปยังคุณครูที่ช่วย
โอเค วัดเต่าคนน่ารักต้องเข้าใจนะ
ดูแล ไปยังนักเรียนนะครับป
ทุกคนค่ะ
.4
ดร.วิไลไม่อยู่ติดต่อได้ ร่วมกิจกรรมได้ทุกอย่าง
ที่นู่น ครับแล้วก็ดีใจที่ มีหลายท่านนะครับมาร่วมส่งแล้วก็มาเยี่ยมโรงเรียนด้วยนะครับ
เราพูดดีๆนะพูดดี
ก็ขอเรียนเชิญนะครับมีอย่างหนึ่งนะครับแก่ท่านผู้มีเกียรติครับผมเองก็รับผิดชอบหน้าที่อยู่ที่แหล่งเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงของโรงเรียนเทศบาลวัดนิโครธารามด้านหลังนะครับถ้าหากว่าเสร็จภารกิจนะครับทาน
ไม่พาจันเจ้ามาด้วย
ข้าวหม้อของขวัญเสร็จแล้ว
อย่าลืมเอาชุดให้จันเจ้าใส่ด้วยนะ
นะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับด้านหลังซึ่งเป็น แหล่งเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงของโรงเรียนเทศบาลวัดนิโครธารามนะครับ ก็ตอนนี้ 90% นะครับเกือบจะสมบูรณ์แบบนะครับในเรื่องของการ ดูแลนะครับในเรื่องของการปฏิบัติเศรษฐกิจพอเพียงนะครับมีหมูมีเป็ดนะครับมีไก่นะครับก็หลายอย่างที่พอที่จะให้เยี่ยมชมดูแลนะครับ เดี๋ยวค่อยถึงเวลานะครับเดี๋ยวค่อยคุยกันรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับตรงนี้ผมขออนุญาตว่าถ้าเสร็จภารกิจนะครับ ไม่รีบร้อนมากนักนะครับขออนุญาตเข้าไปเยี่ยมชมด้านหลังซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงนะครับซึ่งดูแลอยู่นะครับมีโรงสีข้าวนะครับเมื่อวานก็ได้ประชาสัมพันธ์ไปแล้วว่า โรงสีข้าวนะครับเป็นของโรงเรียน
น้าแดงนั่งตรงไหน
เริ่มตั้งแต่ท่านผอ.สุวัฒน์นะครับบุญปล้องได้ดูแลอยู่ตั้งแต่เริ่มแรกนะครับแล้วก็ มี ตัวสีข้าวนะครับก็จะมีผลผลิตออกมาเราก็สามารถหมุนเวียนได้ในเรื่องของการที่จะเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดนะครับเลี้ยงหมูได้นะครับตอนนี้ก็มีพิเศษก็คือว่ารับนะครับข้าวเปลือกจากบุคคลภายนอกซึ่งเป็นของท่านผู้ปกครองเป็นของ คณะกรรมการนะครับสถานศึกษาจะให้มาสีข้าวสีฟรีนะครับอันนี้บอกเลยว่าสีฟรีนะครับในส่วนที่โรงเรียนได้รับก็คือรำลายสารและก็เกรดนะครับซึ่งเราสามารถใช้หมุนเวียนดูแลเป็ดไก่หมูตรงนั้นได้นะครับ ในขณะที่ผมพูดคุยอยู่ก็ขอให้เกียรติท่านผู้มีเกียรตินะครับ รับประทานนะครับน้ำจากกาแฟไปพลางๆด้วยกันนะครับเพื่อรอเวลานะครับอันเหมาะสมนะครับ ก็ยังมี บุคคลที่น่าขอบคุณอย่างอีกคนหนึ่งก็คือท่านรองนิวัฒน์ เทิดสุวรรณนะครับท่านเป็นที่ปรึกษาให้ตลอดนะครับตอนนี้ก็ไปดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลวัดนางราชนะครับก็ขอขอบคุณนะครับมากๆแล้วก็ขาดไม่ได้คุณครูนะครับหลายๆท่านที่มาช่วยกันทุกท่านนะครับก็แบ่งหน้าที่กันไปไม่ว่าจะเป็นฝ่ายสถานที่นะครับฝ่ายเอกสารนะครับฝ่าย พิธีการพิธีกรนะครับหลายๆอย่างนะครับ ก็ ถือว่าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยสมบูรณ์นะครับ 100% นะครับ 100% นะครับแต่ว่าถ้าหากว่าขาดตกบกพร่องประการใดนั้นก็คือขอโทษและก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ก็มีนะมีน้ำตาลปลาโลก็มีใหม่มาหนึ่งท่านก็ขอขอบคุณไปยัง ท่านนายกวาทิตไพศาลศิลป์ซึ่งเป็นนายกเทศมนตรีเมืองพัทลุงนะครับไว้เป็นอย่างสูงที่ ให้นะครับพนักงานนะครับมาดูแลช่วยเหลือโรงเรียนนะครับอีกท่าน ครับครูบานี้เรียนเชิญพบกับคุณครูบาราครับซึ่งเป็นพิธีกรครับเชิญครับ
อ๋อคุณคานดาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ เดี๋ยวนะคะท่านผู้อำนวยการนะคะแล้วก็แขกผู้มีเกียรตินะคะก็ได้รอการ
อ๋อโอ้โอ้ ต้องสวยงาม
ที่ดีแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเรา
น้องเดียค่ะนี่พี่เกณฑ์พี่จากพี่นาเออน้องจากพี่นา
นะคะเรียนเชิญท่าน
นี่โหลแม่เทียน เออ
รองผู้อำนวยการสุวัฒน์บุญกล้องนะคะรักษาการตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาลวัดนิโครธารามนะคะมอบช่อดอกไม้แสดงความยินดีนะคะและพร้อมกับกล่าวต้อนรับค่ะเรียนเชิญท่านสุวัฒน์บุญกล้องค่ะ
น้ำก่อนน้ำก่อน
เรียนท่าน ปาดเทวะยุรังนะครับรองนายกเทศมนตรี หลวงโคกสงายครับ เรียนผู้อำนวยการกองการศึกษา ขอตทองนะครับสิริอนันต์ขอพระนกจนงกิจสวัสดิ์และก็ ขอบุญนำเกษลินนะครับและก็แขกผู้มีเกียรติที่มา ส่ง ดร.วิไลปุญญานุวัฒน์นะครับ กับผม นายสุวัฒน์บุญคล่องนะครับ รองผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาลวัดนิโครธาราม 4 เดือนที่รักษาการมาตอนนี้ก็ได้ ผู้อำนวยการใหม่มาบริหารซึ่งผมก็อยู่เคียงข้างตลอดนะครับ ผมกราบเรียนอย่างนี้ว่า โรงเรียนเทศบาลวัดนิโครธารามนั้นเป็นโรงเรียนสังกัดเทศบาลเมืองสตูลนะครับ มีเนื้อที่3 ไร่ 2 งานนะครับและก็มีเนื้อที่แหล่งเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงซึ่งชาวบ้าน ก็คือคุณอาคมและนางวณีคนเดชนะครับซึ่งให้ใช้สถานที่เนื้อที่ของไร่3 งาน ด้านหลังโรงเรียนนะครับ โรงเรียน มีบุคลากรทั้งหมด27 คนนะครับเปิด สอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 1 ถึงป.6 นะครับจำนวน14 ห้องเรียนนักเรียน310 คนนะครับ ประธานคณะกรรมการสถานศึกษาก็คือ หอจันทองศิริอนันต์ ประธานมูลนิธินะครับซึ่ง เกือบจะครบ2 ล้านแล้วนะครับก็คือประธานก็คือนางกนิษฐายมทรัพย์ นะครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็นั่นคือคร่าวๆในส่วนของโรงเรียนเทศบาลวัดนิโครธารามนะครับแล้วก็ ส่วน บุคลากรนะครับรอบๆโรงเรียนให้การสนับสนุน ด้วยดีเสมอมานะครับไม่ว่ายุคไหน ยุคผู้อำนวยการปกครองที่เรียนนั้นและก็ ยุคของหอจุฬาเรืองเทพนะครับก็ได้ ส่วนมาก บุคลากรนะครับชุมชนข้าง โรงเรียนนี้จะช่วยเหลือทุกด้านนะครับ ไม่ว่าเราจะ ขอสนับสนุนเรื่องอะไรนะครับ ก็นั่นคือนำเรียนโดยคร่าวๆนะครับก็จากใจจริงก็ขอต้อนรับดร.
อันนี้
วิไล บุญญานุวัฒน์นะครับ
รองสุวัฒน์บุญคล่องนะคะกำลังกล่าวต้อนรับผอ.
มาปฏิบัติ ผู้อำนวยการสถานศึกษา
วิไลบุญญานุวัฒน์อยู่ค่ะ
โรงเรียนเทศบาลวัดนิโครธารามด้วยความเต็มใจยิ่งจากใจของมือครับผม
ค่ะลำดับต่อไปนะคะ นางฉัตรทองสิริอนันต์นะคะประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนเทศบาลวัดนิโครธารามและโรงเรียนเทศบาลวัดธาราสถิตนะคะขึ้นมามอบช่อดอกไม้แสดงความยินดีพร้อมกับกล่าวแสดงความยินดีเรียนเชิญค่ะ
เรียนผอ.กองการศึกษาเทศบาลเมืองพัทลุง ผอ.จากโรงเรียนหลายๆโรงเรียนด้วยกันนะคะ
ธาราสถิต
แล้วก็ผอ.กองการศึกษาจากเทศบาลเขาชัยสน นะคะ ดิฉันในนามของประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนเทศบาลวัดนิโครธารามนะคะก็ขอแสดงความยินดีกับดร.วิไลบุญญานุวัฒน์นะคะที่ ได้เข้ามาสู่สายบริหารการศึกษาอย่างเต็มภาคภูมิของตัวเองนะคะเป็นอันสิ้นสุดที่ตัวเองตั้งใจไว้นะคะ ในนามของคณะกรรมการสถานศึกษาคณะครูโรงเรียนเทศบาลวัดนิโครธารามก็ยินดีที่จะให้ความร่วมมือในทุกๆด้านนะคะ เพื่อให้การบริหารงานของผอ.วิไล เป็นไปด้วยความ สะดวกนะคะแล้วก็ไม่มี ความ ทำให้ มีการขัดแย้งเกิดขึ้นนะคะเพราะว่าชุมชนตรงนี้ทุกคนให้ความร่วมมือด้วยดีนะคะ มูลนิธิก็ตั้งใจทำงานให้กับท่านนะคะแล้วก็คุณครูทุกคน ก็มีความมุ่งมั่น สถานที่ต่างๆก็เอื้อในการบริหารสถานศึกษานะคะความสะอาดก็มีนะคะเพราะฉะนั้น ดร.วิไลสบายใจได้ว่ามาอยู่ที่นี่นะคะเหมือนกับอยู่กับผอ.บุญนำนะคะเพราะฉะนั้นก็ยินดีต้อนรับค่ะ ขอบคุณมากสวัสดีค่ะ
ค่ะลำดับต่อไปนะคะเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการภาสรัตน์สุขแก้วนะคะท่านผู้อำนวยการกองการศึกษาเทศบาลเมืองพัทลุงนะคะมอบช่อดอกไม้แสดงความยินดีพร้อมกล่าวต้อนรับค่ะ ค่ะเรียนท่านรองนายกเทศมนตรีตำบลโคกชะงายค่ะวันนี้ท่านค่ะเทวยุรัน ค่ะท่านได้กรุณานะคะมาส่งท่านดร.วิไล เรียนท่านปลัดเทศบาลตำบลโคกชะงายท่านลันธนาโพสุวรรณค่ะ ท่านผู้อำนวยการสถานศึกษาท่านผอ.บุญนำเอี่ยมสริน ท่านผู้อำนวยการ หลายท่านวันนี้ท่านได้เดินทางมาร่วมส่ง ท่านประธานคณะกรรมการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาลวัดนิโครธาราม ตลอดถึงคณะผู้บริหารทุกท่านคุณครู นะคะแล้วก็ในส่วนของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวันนี้ที่มาต้อนรับด้วยนะคะ เบื้องต้นเนี่ยในส่วนของวันที่1 ดร.วิไลนะคะก็ได้มารายงานตัวที่เทศบาลเมืองพัทลุงแล้วนะคะก็ วันนั้น ได้รู้จักในส่วนของเทศบาลที่ได้การต้อนรับเป็นอย่างดีแล้วหัวหน้าส่วนราชการ แล้วสำหรับวันนี้นะคะในส่วนของ การมาทำงานที่โรงเรียนค่ะแน่นอนที่สุด ดิฉันเชื่อมั่นเชื่อมือ และก็เชื่อใจในการทำงาน เพราะว่า ก่อนที่ท่านผอ.จะมารับตำแหน่งที่นี่ท่านเป็นรองผู้อำนวยการ สถานศึกษาโรงเรียนเทศบาลวัดธาราสถิตนะคะ ซึ่งจากการที่ ท่านก็เคยในส่วนของรักษาการผอ.โรงเรียนมาก่อน ดังนั้นในการบริหารจัดการในการดูแล ในการนำเสนอในการนำนโยบายของท่านผู้บริหารไปปฏิบัติ เพื่อขับเคลื่อน ไปสู่การพัฒนาต่อไปเนี่ยดิฉันเชื่อมือเชื่อมั่นและก็เชื่อใจในการทำงานของดร.วิไล ข้อดีที่ดิฉันสัมผัสได้ เพราะว่าได้ทำงานร่วมกันมาผอ.รับราชการที่นั่นโอนย้ายมาอยู่ที่นั่น ปี 49 ท่านดร.วิไลมาประมาณ 4-5 ปี ก็ตั้งใจทำงานและก็มีผลงานเป็นที่ประจักษ์นักเรียน ได้รับรางวัลการันตีมากมาย ถือได้ว่า เป็น ที่หนึ่งในส่วนของด้านกีฬาหรือด้านอื่นๆที่ได้รับรางวัลทั้งที่การ พิจารณาหรือว่าการที่มีความตั้งใจแล้วในด้านวิชาการนักเรียนโรงเรียน วัดธาราสถิตเนี่ยก็ได้รับรางวัลและก็สอบเข้ามีชื่อเสียงสร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนและเทศบาลตำบลโคกชะงายตลอดมานะคะ และสำหรับการมาทำงานที่นี่นะคะแน่นอนที่สุดว่านโยบายของท่านนายกเทศมนตรีเมืองพัทลุงที่ท่านตั้งใจที่จะยกระดับการพัฒนาด้านการศึกษานะคะท่านเน้น ในเรื่องของการศึกษาท่านเน้น ความเป็นเลิศทางวิชาการและก็ด้านภาษา ในด้านภาษาเนี่ยท่านต้องการที่จะยกระดับขึ้นมาให้ได้ จากผลสัมฤทธิ์จากการ ประเมินนะคะในส่วนของโรงเรียนเราค่อนข้างที่จะถ้าเทียบกับในสังกัด 4 โรงด้วยกันค่อนข้างที่จะยังต้องพัฒนา ดิฉันก็อยากจะฝาก เพื่อที่จะได้นำนโยบายของท่านนายกนะคะไป พัฒนาและให้เกิดผลสัมฤทธิ์ที่เป็นเชิงประจักษ์ ขอให้โรงเรียนเทศบาล3นะคะคุณครูทุกคน ได้ให้ความร่วมมือและก็ช่วยกันพัฒนา และดิฉันเชื่อมั่นว่าดร.วิไล บุญญานุวัฒน์จะสามารถขับเคลื่อนและยกระดับ การพัฒนาการศึกษาให้เป็นไปตามนโยบายของท่านนายกต่อไปนะคะแล้วก็ขอ อวยพรนะคะให้ท่านมีแต่ความสุขนะคะตลอดไปและก็เป็นที่รักของทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ
พร้อมกันในรายการ